สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้พบเจอกันนะ เรื่องราวของศาสนาเนี่ยพี่น้องมันไม่มีวันที่ว่า เขาเรียกว่าเรียนจบ นะคือเรียนจบที่เราได้ยินกันเนี่ยจบฟัรดูอีนชั้น6จบชั้น4จบซะนะวี ก็คือจบตามเกณฑ์ที่ครูเขาหรือ สถาบันเนี่ยเขาได้วางหลักสูตรเอาไว้ เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ต้องผ่าน ถูกไหม อย่างของฉันเนี่ยไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเขามีวางไว้เลยนะ จะจบ ปริญญาตรีได้ชะฮาดะห์กลับมาเนี่ย ต้อง เก็บหน่วยกิตทั้งหมด144หน่วยกิต พี่น้องรู้จักหน่วยกิตไหม <laughs> วิชาหนึ่งก็3หน่วยกิต เรียน1วิชาเนี่ยได้3หน่วยกิตบางวิชา1หน่วยกิตก็มี วิชากุรอานเนี่ยได้1หน่วยกิต นะแต่เรียนเท่ากับวิชาอื่นนั่นแหละแต่เขาให้แค่1หน่วยกิต144หน่วยกิตก็ ถ้าเก็บครบ ผ่านหมด ได้ตามเกณฑ์ที่เขาบอกก็รับใบชะฮาดะห์กลับมาแต่ถามว่ามีกี่วิชาที่ไม่ได้เรียนก็มีเยอะ ไม่ได้เรียนครบหมดหรอกนะ มีตั้งหลายวิชาที่ไม่ได้เรียนถ้าเราไม่ใช่เรียนถ้าเราไม่ได้อยู่ใน ตะคอซุดก็คือเฉพาะทาง มันจะมีคนที่จบทางด้าน ตัฟซีรกุรอานมาบางคนจบเรื่องฟิกมาบางคนจบเรื่องของอะกีดะห์มามันก็จะมี วิชาที่แยกออกไป นะ ดังนั้น ถ้าพูดว่าจบก็คือจบตามที่ สถาบันได้วางหลักสูตรไว้แต่ถามว่าการเรียนศาสนาจริงๆมันจบไหมไม่จบหรอกพี่น้องเพราะนบีพูดไว้แล้วเรียนตั้งแต่ในเปลยันกระทั่งหลุมฝังศพอ่ะ ก็เรียนกันไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ เวลาเราฟังวิทยุเสียงอิสลามเนี่ยพี่น้องเนื้อหามันก็หลากหลายเนาะ บางคนก็เก่งเรื่องประวัติศาสตร์เขาก็เอาประวัติศาสตร์มาสอนบางคนเก่งเรื่อง ปลุกใจ ปลุกใจนี่ก็เก่งนะ ต้องมีการปลุกมั่ง ก็เอาเรื่องราวของซอฮาบะห์มาอ่านให้ฟังมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องเป็นอุทาหรณ์ที่เป็นข้อคิดในการใช้ชีวิต ส่วนบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็น หญ้าปากคอกเลยแปลว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่บางทีก็อาจจะ หลงลืมไป เช่นเรื่องของการละหมาดเนี่ยที่เราต้องทำกันอยู่แล้วเนี่ยนะ5 เวลา นะ บางทีเราก็ไม่รู้นะพี่น้องอะไรเป็นรุกลอะไรเป็นสุนัตนะแต่ถามว่าละหมาดเป็นไม่เป็น เมื่อเราถามว่านี่ถ้าไม่อ่านซูเราะห์เนี่ย หลังจากฟาติฮะห์นี่ละหมาดใช้ได้ไหม เราก็ไม่รู้แหละ หรือมีคนมาถามบอกว่าเนี่ยในรอกะอะห์ที่3กับ4ของละหมาด บ่ายเนี่ยไปอ่านซูเราะห์ได้ไหม หรืออ่านซูเราะห์นี่ละหมาดเสียไหม คือหลังจากฟาติฮะห์แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เรียน รายละเอียดว่าองค์ประกอบรุกลมีกี่ข้อสุนัตมีกี่ข้อ เราก็จะตอบไม่ได้ นะ เพราะเราจะตอบว่าละหมาดใช้ได้ไม่ใช้ได้เนี่ยก็ต้องดูว่ามันขาดรุกลหรือเปล่าถ้าขาดสุนัตละหมาดใช้ได้ เช่นในกอ ไปเป็นอิหมัม นำละหมาดที่มัสยิดในกอไปเป็นอิหมัมนำละหมาดที่มัสยิด ปรากฏว่ารอกะอะห์ที่หนึ่ง นะรอกะอะห์ที่หนึ่ง อ่านฟาติฮะห์เสร็จ ลงรุกัวเลยอัลลอฮุอักบัรลงรุกัวเลย ไม่ได้อ่านซูเราะห์ นะไอเราไอตอนแรกก็ยังครึ่งๆกลางๆจะลงรุกัวตามอิหมัมดีไหม <laughs> สุดท้ายก็ลงตามอิหมัมไป เสร็จแล้วพอให้สลามเสร็จก็ออกไปพูดหน้าสุราบอกว่าไอเนี่ยมันละหมาดไม่ซอหรอกทำไมล่ะเพราะมันไม่ได้อ่านซูเราะห์ แต่อิหมัมก็ต้องหันมาชี้แจงนะ เมื่อกี้ฉันอาจจะลืมไม่ได้อ่านซูเราะห์แต่ไม่มีปัญหาละหมาดใช้ได้ไม่ต้องสุญูดซาวี นะเพราะทิ้งสุนัตไม่เป็นไร ถือว่าละหมาดใช้ได้อยู่แต่มันก็แปลกไง เพราะปกติไปละหมาดที่ไหนเขาอ่านซูเราะห์ทั้งนั้นเลยถามว่านบีทิ้งซูเราะห์ไหมไม่ได้ทิ้งอ่านอยู่แล้ว แต่มันเป็นสุนัตมันไม่ได้เป็น อะไรเป็นรุกลแต่ถ้าไม่อ่านฟาติฮะห์นะสิ <laughs> นะอันนี้ไม่ได้อิหมัมมาถึงอัลลอฮุอักบัรฟาติฮะห์ไม่อ่านแล้วอัลลอฮุอักบัรอีกทีลงรุกัวเลยนี่ <laughs> ไม่ได้แล้วรอกะอะห์นั้นใช้ไม่ได้ นะ คราวนี้ มาดู แบบอย่างพี่น้อง นะแบบอย่างในการ อ่าน ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ มาดูตัวอย่าง ที่10ละพี่น้องคือผมสอนหนังสือเนี่ยผมก็ตามบทไปเรื่อยๆนะ บางคนบอกอะไร10แล้วก็มัน1ถึง9อยู่ไหนอ่ะก็ฟังต่อเนื่องอ่ะพี่น้องมันต้องต่อครั้งที่แล้ว ซูเราะห์ที่เจาะจงให้อ่านในละหมาด นะมาดูนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้กำหนดซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ใด ในให้อ่านในละหมาดอื่นๆนอกจากละหมาดวันศุกร์และละหมาดอีดทั้งสอง คือถามว่าละหมาดวันศุกร์มีซุนนะห์กำหนดไหมมี แล้วก็ละหมาดอีดมีไหมมี ดังนั้นก็จะเห็นว่าละหมาดอีดนะเราก็จะได้ฟังอิหมัมอ่านซับบิฮิดกับอัลกอชียะห์เกือบทุกปีแหละ นะ เพราะมีนบี ส่งเสริมให้อ่านถามว่าอ่านซูเราะห์อื่นได้ไหมได้ถ้าเราท่องไม่ได้เราก็วัดดูฮาก็ได้ อัลัมนัชรอก็ได้ นะ ส่วนละหมาดทั่วๆไปเนี่ยอบูดาวูดได้รายงานถึงอัมอิบนุชูอัยบจากบิดาของเขา ซึ่งรายงานมาจากปู่ของเขาว่า ไม่ว่า ซูเราะห์ใดจะสั้นหรือยาว ฉันได้ยินท่านอ่านในละหมาดฟัดดู นะฉันก็ได้ยิน ท่านอ่านในละหมาดฟัดดูทั้งนั้น และแบบฉบับของท่านนบีนั้น ท่านอ่านซูเราะห์ต่างๆจนจบ บางครั้งก็อ่านแบ่งเป็นสองรอกะอะห์ คืออะไร ซูเราะห์เดียวนั่นแหละรอกะอะห์แรกก็อ่านไปครึ่งกว่าแล้วก็รอกะอะห์ที่สองก็อ่านให้จบซูเราะห์ บางครั้งนบีก็อ่านต้นซูเราะห์ ส่วนการอ่านแต่เฉพาะตอนกลางและตอนท้ายเนี่ย ไม่มีรายงานมาจากท่านเลยส่วนการอ่านซูเราะห์ควบกัน ในรอกะอะห์เดียว ท่านเคยทำเอาไว้ในละหมาดซุนนะห์แต่ในละหมาดฟัดดูเนี่ยไม่มีรายงาน ซึ่ง มีหะดีษบทหนึ่งนะส่วนหะดีษที่บอกเอาไว้ นะที่รายงานโดยอิบนุมัสอูดที่บอกว่าฉันเนี่ยได้ทราบถึงซูเราะห์ที่คล้ายคลึงกันที่ท่านนบีท่านรอซูลเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยใช้อ่านควบกัน ในรอกะอะห์เดียว คือมันซูเราะห์เนี่ยสองซูเราะห์เนี่ยมันคล้ายๆกัน นะ แล้วก็นบีก็เอามาอ่านในรอกะอะห์เดียวเนี่ย มาดูหะดีษบทนี้นะ ก็คืออัลเราะห์มานกับอันนัจมู นะอิกตอรอบะกับอัลฮากอซูเราะห์อัลกอมัรกับอัลฮากออัตตูรกับอัสซาริยาต แล้วก็ อะไรนะอีซา กับซูเราะห์นูน อันนี้เนี่ย เป็นการเล่าถึงการกระทำของท่านนบีโดยไม่ได้อ้างกำหนดชัดเจนว่า ในละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัตซึ่งเป็นไปได้นะว่า จะเป็นทั้งสองอย่าง อันนี้ก็บอกว่ามีไหมเคยมี แต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่า เป็นละหมาดสุนัตละหมาดฟัรดูจะไม่ได้เอาสองซูเราะห์ มาสลับปนกันนะ แต่ถ้าอ่านก็คือจบทีละซูเราะห์เลย อันนี้เป็นการเล่านะเป็นการเล่าถึงการกระทำในส่วนของ ในสำนวนของอิบนุมัสอูด ส่วนการอ่านซูเราะห์เดียวซ้ำกันสองครั้งในรอกะอะห์เดียวในสองรอกะอะห์แต่อ่านซูเราะห์เดียวเนี่ย เป็นส่วนน้อยมาก นะ ก็มีคนคนหนึ่งที่เคย เจอเรื่องนี้ก็คือชาว ยูไฮนะคนหนึ่งเคยเห็นท่านเคยได้ยินท่านนบีเนี่ย อ่านในละหมาดซุบฮี นะรอกะอะห์ที่หนึ่งก็คืออ่าน อิซาซุนซิลติลอารุดูซินซาลาฮา แล้วก็รอกะอะห์ที่อ่านรอกะอะห์ที่สองอ่านอิซาซุนซิลติลอารุดูซินซาลาฮา อ่านซูเราะห์เดียวกันเลยทั้งรอกะอะห์ที่หนึ่งแล้วก็รอกะอะห์ที่สองแต่ว่าชายคนนี้ก็บอกเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านนบีลืมหรือจงใจที่จะอ่านอย่างนั้น ส่วน การอ่านยาวในรอกะอะห์แรกของละหมาดซุบฮีเนี่ย ในหนังสือฟิกฮุซุนนะห์ก็บอกว่าในละหมาดซุบฮีนั้นเนี่ย ท่านนบีจะอ่านในรอกะอะห์แรกยาวกว่ารอกะอะห์ที่สอง และยาวกว่าทุกๆละหมาด นะคือถามว่าในบรรดาละหมาด5เวลารอกะอะห์ ทั้งหมดเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง17รอกะอะห์5เวลาเนี่ย นะ รอกะอะห์ไหนที่นบีอ่านยาวที่สุดก็คือรอกะอะห์แรกของละหมาดซุบฮี อันนี้ทุกรอกะอะห์ของละหมาดฟัดดู5เวลาเลยนะ รอกะอะห์แรกของละหมาดซุบฮี นะจะยาวสุด แล้วก็ถ้าเทียบกับรอกะอะห์ที่สองก็จะยาวกว่ารอกะอะห์ที่สอง บางครั้งท่านจะอ่านยาวไปจนกระทั่ง จะไม่ได้ยินเสียงคนเดินแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่เป็นมัสบุกที่มาเนี่ยมาทันนบี <laughs> ไม่มีคนเดินมาละ คนนี้กำลังเดินมานะ ก็หมดเสียงคนเดินคือมาละหมาดกันครบแหละ ท่านจะละหมาดซุบฮีเนี่ยนานกว่าละหมาดอื่นๆทั้งนี้เพราะ ว่าการอ่านกุรอานในเวลาซุบฮีนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ และบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยจะมาร่วมเป็นพยานนะ บรรดามาลาอิกะฮ์จะมาร่วมเป็นพยานยืนยัน บางรายงานได้กล่าวว่ามาลาอิกะฮ์ที่ประจำในกลางวัน ในกลางวันและก็กลางคืนเนี่ยจะมาร่วมเป็นพยานยืนยัน นะอันหนึ่งเขาบอกต่อว่าจำนวน รอกะอะห์ของละหมาดซุบฮีนั้นเนี่ยมันก็น้อยกว่าละหมาดอื่นๆละหมาดอื่นเนี่ย ละหมาดอื่นก็จะมี4กับ3ถูกไหมมักริบ3อิชา4อัสรี4ซุฮรี4แต่ว่าซุโบฮ์นี่มีแค่2รอกะอะห์น้อยที่สุดแล้ว ดังนั้น การอ่านยาวจึงเป็นการทดแทนจำนวนรอกะอะห์ที่ลดหย่อนไป การละหมาดซุบฮีนั้นเนี่ยได้กระทำให้ ทำในเวลาที่บุคคลเนี่ยได้นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายแล้ว แปลว่าเราได้พักผ่อนแล้วถ้าเป็นอิชาเนี่ยมัน เวลาจะเข้านอนมันก็ง่วง แต่ว่าพี่น้องบางคนก็ง่วงนอนเหมือนกันใช่ไหม เวลามาซุบฮีก็ง่วงมันนอนดึกเนี่ยมันก็ง่วง แต่เรากำลังพูดถึงคนที่นอนเต็มอิ่มแล้วสิ ไม่ง่วงไงตีสามยังไม่นอนใช่ป่ะมันก็ง่วง นะ แต่ถ้าคนนอนมาตั้งแต่หลังอิชาเนี่ย4 ทุ่มนอนแล้วไม่ต้องเอา2 ทุ่มหรอก เอา4 ทุ่มนอนเนี่ยยังไงก็ อิ่มแล้ว นะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นชีวิตเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ละหมาดซุบฮีเป็นต้นไปถูกป่ะ เริ่มต้นเลยลืมตาขึ้นมาคนไปทำงานพี่น้องส่วนใหญ่แล้วก็งานโดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่ม นู่นแหละหลังละหมาดซุโบฮ์บางคนเริ่มออกไปขายของ บางคนเริ่มออกไปทำงานบริษัทเนี่ยบางบริษัทแม้กระทั่งโรงเรียนใช่ไหม ที่สอนหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้สอนแต่ตีสามหรอกโรงเรียนไหนพี่น้องเอาเด็กมาเข้าแถวตอนตีสามไม่มี นู่น8 โมง 7 โมงก็เป็นการเริ่ม วันใหม่ ซึ่งเป็นเวลาที่หูลิ้นและหัวใจเนี่ยยังว่างอยู่ พร้อมที่จะเข้าใจกุรอานและก็ตรึกตรอง และเช่นเดียวกันมันก็เป็นหลักฐาน ของกิจการต่างๆและจุดเริ่มต้นของวันใหม่ด้วยเหตุนี้จึงได้รับเกียรติให้เอาใจใส่และอ่านยาวเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้เป็นฮิกมะห์ ต่างๆเป็นวิทยาปัญญานะครับต่างๆที่ผู้สนใจศาสนาเท่านั้นที่จะทราบได้ ต่อมาก็คือวิธีการอ่านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วิธีการอ่านเนี่ยอิบนุกอยิมได้กล่าวว่าท่านจะอ่าน ช้านะช้าๆแล้วก็หยุดทุกอายะห์คืออ่านเป็นอายะห์ ไม่ได้อ่าน ติดกันเลย3อายะห์4อายะห์อ่านติดกันไม่ใช่อ่านเป็นทีละอายะห์ทีละอายะห์พอถึงอายะห์ก็หยุด ถึงอายะห์ก็หยุด แล้วก็อ่านช้าไม่ได้อ่านไวนะครับ ซุนนะห์ที่ควรปฏิบัติในช่วงของการอ่านพี่น้อง การอ่านในละหมาดเนี่ยมีซุนนะห์อ่านให้ถูกต้อง สิ่งแรกก็คือต้องอ่านให้ถูกก่อน เมื่อถูกแล้วเนี่ยแน่นอนความไพเราะก็จะตามมา เอ๊ะอาจารย์มันยังไงอะ ถ้าอ่านไม่ถูกแล้วไพเราะได้ไหมพี่น้องถ้าไม่ถูกไม่เรียกว่าไพเราะนะ พี่น้องเอาแค่สองลามแล้วกัน นะลามกอมาริยะห์เนี่ยกับลามชัมซียะห์ นะ อัลฮัม นะอัลฮัมเนี่ยเป็นลาม กอมาริยะห์อัลฮัมไม่ได้อ่านเข้าไปในฮา ส่วนอัชชัม นะวัชชัมซีวะดูฮาฮา นะคำว่าวัชชัมเนี่ยมันเลอะข้ามลามเข้าไป ในชีนละ ลามกอมาริยะห์กับลามชัมซียะห์ เอาแค่สอง เอาเรื่องง่ายๆเนี่ยพี่น้อง ถ้าอ่านไม่ถูก ก็ไปไม่เสียงไม่ได้ละ หรือไปหน่วงเสียง นะอัลเนี่ยไม่มีหน่วงเสียงแล้วอัลฮัมเนี่ยไม่หน่วงถ้าเป็นอัลยาวๆพี่น้อง ดูแล้วฟังมันขัดหูใช่ไหมล่ะ อิซฮาร์เป็นหน่วงซะยาวเชียว ส่วนอิกฟาก็ไม่หน่วงอย่างเงี้ย คือถ้าอ่านถูกต้องมันก็จะไพเราะ นะ ทั้งนี้พอมีหะดีษ ที่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซัยยินูอัสวาตุกุมบิลกุรอาน จงประดับประดาเสียงของพวกเจ้าด้วยกับการอ่านอัลกุรอาน อีกหะดีษหนึ่งบอกว่าไลซะมินนาไม่ใช่พวกเรา มัลลัม ยะตะกอนนะบิลกุรอาน คือคนที่ ไม่ทำเสียงให้ดีในการอ่านอัลกุรอาน เวลาอ่านจะต้อง ให้ลิ้นให้ปากของเราเนี่ยชัดเจน นะ คือไอ้พวกลิ้นเขาเรียกอะไรนะลิ้นแข็งๆเนี่ยไม่เอานะลิ้นลอยๆอ่านให้มันสุดสุดครั้งนี้ก็คือวางตำแหน่งให้ถูก ให้ชัดเจนให้ฟอซอฮะ ฟังออกว่า อีนเป็นอีนอาลีฟเป็นอาลีฟซอดเป็นซอด นะตา ตอให้ชัดเจน นะ แล้วมันก็จะเพาะ อินนะอัฮซะนันนาซีซาตัลบิลกุรอานิลลซีอิซาซะมิอตุมูฮู วะฮะซิบตุมูฮูยักชัลลอฮะ หะดีษบอกว่า แท้จริงคนที่เสียงดีที่สุด ในด้านกุรอานก็คือ คนที่เสียงดีที่สุดในด้านกุรอานคือใคร คือคนที่ท่านได้ยินนะได้ยินเขาอ่านเนี่ย เวลาที่เขาอ่านปั๊บเนี่ยท่าน ก็คิดว่าเขากลัวเกรงอัลลอฮ์ คืออ่านออกมาด้วยกับ ความรู้สึกด้วยนะ คือ เวลาอ่านเนี่ยพี่น้อง นะมันมีความรู้สึกเลย คือพวกนี้คนอาหรับเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องบางทีเขารู้ความหมายเขาก็จะ เขาได้มี inner ใช่ไหมมีความรู้สึก หรือเราฟังเหมือนกันแหละผมเนี่ยไปเป็นมะมูมนะผมชอบเป็นมะมูมมากกว่านะ เวลาเห็นอิหมัมบางคนที่อ่านเนี่ยโอ้โหบางทีเราก็ น้ำตาซึมได้เลยนะพี่น้องเพราะว่า เขาอ่านได้เน้นคำแล้วก็ได้ถูกต้องแล้วก็ไพเราะด้วย อีกหะดีษนึงบอกว่าวะมาอาซินัลลอฮุลิชัยอินมาอาซินะลินบียินฮาซินะ อัสซอติยะตะกอนนาบิลกุรอานอัลลอฮ์ไม่เคยอนุญาตสิ่งใด อัลลอฮ์เนี่ยไม่เคยอนุญาตสิ่งใดอย่างที่ได้ทรงอนุญาตให้กับ ท่านนบีที่จะทำเสียงให้ไพเราะในการอ่านอัลกุรอาน อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่าสำหรับผู้ที่อ่านกุรอานทั้งในและนอกละหมาดเนี่ย เมื่ออ่านถึงอายะห์ที่เกี่ยวกับความเมตตามีสุนนะห์นะให้ขอความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ เมื่อมีอายะห์ที่เกี่ยวกับการลงโทษขอให้อัลลอฮ์นั้นคุ้มครองให้รอดพ้นจากไฟนรกการลงโทษ และก็ความชั่วหรือสิ่งที่น่าเกลียดต่างๆหรือไม่ก็ขอต่ออัลลอฮ์ด้วยสำนวนที่บอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลอาฟิยะห์อีกรอบหนึ่งนะครับอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลอาฟิยะห์ โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอต่อพระองค์ท่านให้ทรงนะให้ฉันเนี่ย ขอให้ฉันนั้น มีความสุขนะหรือว่าปลอดภัยก็ได้นะขอให้มีความสุขปลอดภัย นี่ก็คือตัวอย่างนะครับของการอ่านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้จากลาตอนนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม